เราออกมานานะครับ พาทีมงานจะมาหว่านแหที่บ่อเก่านะครับ หว่านเอาปลาไปกินหน่อย ไม่รู้จะมีตัวใหญ่หรือเปล่านะครับ น้ำก็ยังระบายเหมือนเดิม กระท่อมน้อยคอยนางของผมนะครับ แต่หว่านทางโน้นจะถูกอันนี้นะ ไอ้ไฟเรดาร์กลมมัน
มันอยู่หม่องใด
นั่นแหละ มันร่วงลงในตอนะ ตอเห็นโผล่ ตอโผล่นะ
มันล้มไปมาทางใด
มันก็ล้มมาทางนี้แหละ
มันก็หว่านถืกดิ
หว่านนี่ได้อยู่ เดี๋ยวจะไปหว่านตรงนู้น
นี่หม่องปลาบ่อน
นี่ตรงนี้ก็ได้ นี่เสียวนี่บ่
เออ
โยนแหถึงป่ะล่ะ โยนถึงป่ะล่ะ
ถึง เลยไปอีกใกล้ๆ นะ ใกล้พุ้นวะ
ไกล
ใกล้อันนี้เลยวะ
ใกล้กระสังเลย
โอ้ย เออ มันใกล้กระสัง
นี่มาอยู่ทางตะวันตก กวมต่อ จะต้องล่อเหยื่อก่อนครับผม ล่อเหยื่อก่อน แล้วค่อย ไม่ต้องให้กินเยอะ เดี๋ยวเขากินไม่เป็นเวลาไม่ได้นะครับ เอาลองเบิ่ง หลังจากที่ไม่ได้หว่านนานแล้วนะครับ เป็นเกือบครึ่งปีเนาะ เกือบครึ่งปีนะที่เราไม่ได้หว่าน เออ ได้ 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 แต่ก็นั่นแหละแนวมันนะ จากฝั่งอะ จ่าพงกว่าจะได้มาก็เป๊กก่อน เขาจอมเป๊กอยู่แล้ว โอ้ นี่มะม่วงสวยงาม เดี๋ยวเสร็จผมแหละ มะม่วงลูกนี้ เดี๋ยวเสร็จผม เตรียมตัวยัง ลีลาหลายมันเสียนี่ ต้องฝ่าวเลย โยนให้ห่างๆ ฝั่งนี่เด้อ เอา สาม สอง หนึ่ง ไป อึบ อื้อ โอ้ย บ่เตะ บ่กระจายไว้ยาวเว้ย
เป็นหยังดอก พอดีที่
ให้ได้ลักไหมอันนี้มัน
แต่เนี่ย เพียงนี้มานี่นะ ได้พอโตบ่เนาะ ปลาคือบ่ค่อยมากิน มันบ่ถึงเวลามัน
มันอยู่ใต้
เออ
มันอยู่ใต้กระสังนั่นแหละ
นี่ปลามันหยัง
คอยดูกันนะครับผม
ไอ้ไฟ